เดี๋ยวไปดูกันครับลิ้นจี่กระเทยใครไม่เคยเห็นเดี๋ยวรอดูลิ้นจี่กระเทยลิ้นจี่ที่หากินยากมากครับจะหมดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่สวนลิ้นจี่
ลุงอากาศ
อากาศอันนี้ชื่อว่าลิ้นจี่อะไรอะครับ
พันค่อมลำเจียกค่ะ
ค่อมลำเจียกคือมันเป็นลิ้นจี่ที่เราชอบมากเพราะว่าลูกมันเล็กแต่เนื้อมันอะเหมือนอะไรรู้ไหมเนื้อมันแน่นเหมือนลำไยไม่แฉะมืออะเนื้อมันแน่นมากดูดิเห็นปะอร่อยหอมหวานเปรี้ยวนิดๆลิ้นจี่กระเทยมาแล้วทุกคนนี่ได้ยินชื่อเสียงมานานนะครับแต่ไม่เคยกิน
ยังไม่เคยกินใช่ไหม
ไม่เคยกิน
โอ้
ไม่มีเม็ด
ใช่
ทุกคนรู้อืมไม่มีเม็ดติดฝาดนิดๆใครอยากกินลิ้นจี่อัมพวาพันค่อมพันกระเทยให้รีบมานะครับมีตั้งแต่ถ้าพันกระเทยเนี่ยโลละห้าสิบแล้วก็โลละร้อยเกต
ร้อยห้าสิบลูกใหญ่ๆก็มีค่ะ
ลูกใหญ่ร้อยห้าสิบก็มี
โลละร้อยก็ร้อยห้าสิบแล้วก็
มาอุดหนุนกันได้นะครับที่สวนอากาศนะครับแต่งหน้าหนาเครื่องสำอางแน่นหน้ามันและฝุ่นละอองสาเหตุหลักของการเกิดสิวและฝ้าต้องเจอนี่เลยไพไทยสบู่สมุนไพรอัดก้อนจิ๋วแต่แจ๋วอัดแน่นไปด้วยสมุนไพรหกชนิดล้างคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกหมดเกลี้ยงหายห่วงและก้อนไซส์นี้เราไม่ได้ทำมาขายเราทำมาแจกฟรีเมื่อซื้อมาร์กหน้าไพไทยผงสมุนไพรออร์แกนิกที่ช่วยลดสิวลดฝ้าหน้าใสก็รับฟรีไปเลยหนึ่งก้อนและยังมีแถมฟรีเพิ่มอีกเมื่อซื้อสินค้าในแบรนด์ไพไทยเป็นสิวเป็นฝ้าหน้าหมองคล้ำให้นึกถึงแบรนด์ไพไทยนะครับ